ใส่ปลานะครับ ใส่ปลา ตะข่ายนะครับ ใส่ไปแล้ว แต่ใส่ประมาณ 5 นาที ยกขึ้นมา เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
อ๋อ คือยังไง
โอ้โห ปลาซิวครับ
แล้วลืมใบไม้เอง
ใส่เมื่อกี้เอง ใส่อาหารไป ปล่อยไป เอาอะไรมาใส่ เดี๋ยวเราจะทำหมกปลาซิวกันครับวันนี้
เนี่ยมัน
เยอะไหมครับ เยอะไหม เดี๋ยววันนี้พ่อครัวพิเทพ แล้วก็เทออกไงนี่
มี
นี่สิ
ข้างล่างเขาแกะ
อ๋อ มีซิปอยู่ มา ไหน กะละมังมา
เดี๋ยว
โยมมือสละนะ
ตับกัน
เอ๊ะ เดี๋ยวกระเซลำดำ อ่ะ ปล่อยที โอ้ นี่เราจะทำก้อยปลาซิวนะครับ เปิดยัง เปิดซิปยัง เปิดซิปนะ
<laughs> ซิปหลอกไป
ฮะ ซิปหลอก อ้าว แล้วมองไหนอ่ะ นี่แหละ เอารูนี่แหละ นี่
<laughs>
เอานี่แหละ อ่ะ รูใดรูหนึ่ง โอ้ เอายัง นี่ อาหารสมบูรณ์ครับ ปลาซิว เดี๋ยวทำหมกปลาซิวนะครับวันนี้ 5 นาที สอบกันก่อน สอบกัน สอบกัน ดะทำไม อ้าว นะครับ อ๋อ มุงวิเหรอ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้คืนนะครับ นี่เราใส่ล่อไว้ เป็นมุ้ง มุ้งดักปลา ได้เยอะไหมครับ ร้อย โอ้
โอ้ เป็นไร
โอเคครับ ใส่ไว้คืนครับ ใส่ไว้คืน แล้วก็แค่ผูกเชือกไว้นะครับ เดี๋ยว มุ้งงอ นี่ครับ อาหารเราใส่ไปแล้วครับ นี่อาหารนะครับ ได้ทั้งเต่า ได้ทั้งปลา วางลงไป โอเค เดี๋ยวอีกสัก 5 นาทีเรามาดูครับ